ไทยมาร์เก็ตนะครับในช่วงนี้ ก็มีเรื่องราวของผู้หญิงท่านหนึ่งเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ครับคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นถึงววิศวกรโรงงานที่มีเงินเดือนกว่าครึ่งแสน แต่เขาลาออกอย่างกระทันหันนะฮะแล้วก็หันมาทำฟาร์มเห็ด ฟาร์มเพาะเห็ดเนี่ยแหละนะฮะกลายเป็นเกษตรกรคนรุ่นใหม่นะครับเขาได้นำเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงความรู้ใหม่ๆนะฮะที่ได้จากการเรียนรู้บนโลกออนไลน์นะครับมาผสมผสานกับความรู้ของเธอในการถ่ายทอดออกมาจากบรรพบุรุษด้วยนะฮะจนได้ออกมาเป็นเกษตรยุคใหม่ยุค สี่จุดศูนย์ ก็ได้ผลิตภัณฑ์ก๋วยเตี๋ยวเส้นเห็ดด้วยนะครับซึ่งมีตรามีแบรนด์ว่าฮักธมอ่าต้องบอกเลยว่าในการทำธุรกิจของเธอนั้นนะครับ น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวอยากให้ติดตามกันในช่วงนี้ของไทยไทยมาร์เก็ตครับผม ไทยไทยมาร์เก็ตของเราในวันนี้ครับพูดถึงความสำเร็จของคุณสายฝนดวงคำ อายุแค่ ยี่สิบแปด ปีเท่านั้นเองนะครับเกริ่นไปแล้วว่า อดีตของเธอเนี่ยทำงานเป็นวิศวกรโรงงานเงินเดือนกว่าครึ่งแสนเลยครับผู้ชมแต่ว่าเขาตัดสินใจลาออกนะครับมาทำการเกษตร อันนี้เรื่องราวของเธอเธอเกิดขึ้นเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมาซึ่งเกิดขึ้นมาจากความประมาทในชีวิตนะครับแล้วก็เธอเนี่ยมีหนี้บัตรเครดิตแล้วก็หนี้ก้อนใหญ่จากการซื้อบ้านเพราะว่าตั้งใจอยากจะพาคุณแม่ที่ป่วยเป็นอัมพาตครึ่งซีกซ้ายเนี่ยนะครับย้ายจากสุรินทร์มาดูแลอย่างใกล้ชิดที่กรุงเทพที่เธอทำงานอยู่นะฮะแต่พอเธอพามานะครับมาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพคุณแม่ของคุณสายฝนเนี่ยเขาไม่มีความสุขเลยทำให้อาการป่วยเนี่ยทรุดลงอย่างหนักนะฮะทำให้เธอต้องตัดสินใจพาคุณแม่กลับไปอยู่ที่สุรินทร์ แล้วก็ตัดสินใจลาออกจากงานอย่างกระทันหันนะครับแล้วก็หันมาทำฟาร์มเห็ด ฟาร์มเพาะเห็ดที่จังหวัดสุรินทร์ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เธอเลือกทำฟาร์มเห็ดครับเลือกที่จะทำสิ่งสิ่งนี้แทนที่จะทำนาทำไร่เหมือนคนอื่นๆนะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ ซึ่งการทำฟาร์มเห็ดในครั้งนี้เธอใช้พื้นที่เพียงแค่สามงานเท่านั้นเองไม่ถึงหนึ่งไร่นะคุณผู้ชม และที่สำคัญนะครับสามารถเก็บผลผลิตภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนครับเขาตั้งชื่อฟาร์ม ฟาร์มเห็ดว่าฟาร์มเห็ดลุงกะทิ โดยเห็ดที่เพาะเนี่ยนะครับมีอยู่ด้วยกันสี่ชนิดนั่นก็คือมีเห็ดนางฟ้าครับ เห็ดภูฐาน เห็ดนางรมทองเห็ดนางนวลชมพูซึ่งเก็บผลผลิตมีรายได้ทุกเดือนอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรายได้ที่ไม่แน่นอนนะครับแต่ว่ามีขั้นต่ำๆเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทไปจนถึงเดือนละ หนึ่งแสน บาทคุณผู้ชมอืม คือเราเก็บสัมภาษณ์จากคุณสายฝนมาเขาบอกว่าถ้าปลูกข้าวต้องใช้เวลา สี่ถึงห้า เดือน กว่าจะเก็บเกี่ยวได้ และก็จะทำได้เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อปีเท่านั้น เวลาค่อนข้างนานนะฮะเขาบอกว่ารอไม่ได้ เพราะว่ามีหนี้สินค้ำคออยู่ เขาเขาจึงนำรถเนี่ยไปรีไฟแนนซ์นะครับนำเงินก้อนเนี่ยมาลงทุนเปิดโรงเพาะเห็ดสี่โรง ในชื่อฟาร์มคุณลุงกะทิ ผลิตหัวเชื้อเองครับ สองหมื่น ก้อน คือเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรม เขาศึกษาจาก YouTube ครับคุณผู้ชม ใช้แรงงานจากคนในครอบครัวนั่นแหละ ส่วนเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยนะฮะก็เตรียมพร้อมมาตั้งแต่ลาออกจากอาชีพวิศวกรแล้ว อันนี้เธอให้สัมภาษณ์ไว้นะฮะ ทั้งนี้ครับหลังจากที่คุณสายฝนเนี่ยเริ่มเรียนการทำฟาร์มเห็ดผ่านทางช่องทางออนไลน์ในช่องของ YouTube นะครับก็สามารถทำได้เลยในปีแรก แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเธอก็คือการทำตลาดครับ เพราะผลผลิตที่ได้เนี่ยไม่มีตลาดรองรับ ลองนำผลผลิตไปขายในตลาดสด อันนี้เขาบอกว่าเราไม่มีแผง ไม่มีแผงต้องไปฝากแม่ค้าคนกลางขายด้วยความมือใหม่ก็โดนเขากดราคาบ้างอะไรบ้างนะฮะระหว่างนั้นก็พยายามหาตลาดใหม่อยู่ตลอดเลย พอจะมีที่ใดบ้างเปิดโอกาสให้เราได้เป็นเจ้าของพื้นที่ก็สามารถนำของไปขายได้ จนไปเจอตลาดคลองถมครับ เปิดขายทุกวัน แต่เขาก็เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆนะ ขายมาปีกว่าๆจนมีลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าประจำมาอุดหนุน ผลผลิตและยอดขายก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาบอกว่าเป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียวแหละ หลังจากนั้นครับ คุณสายฝนก็มีการเปิดโรงเรือนเพิ่ม อ้าว เปิดแล้วนะ จากสี่โรงก็เพิ่มขึ้นมานะ บวกกับหันมาหาช่องทางในการทำแปรรูปเห็ด เธอทำมาหลายอย่างมากนะครับ ทั้งเออแหนมเห็ดเอ่ยข้าวเกรียบเห็ดเอ่ยเห็ดสามรส น้ำพริกเห็ด แต่สินค้าก็ยังไม่แตกต่างจากท้องตลาด มีคนทำแบบนี้ มีคนขายแบบนี้เยอะอยู่แล้ว พอเรามาทำเพิ่มอีก มันก็มีปัญหาในเรื่องของการแข่งขันในท้องตลาดนั่นเอง เขาก็เลยตัดสินใจค้นหาวิธีการทำ เฮ้ย จะทำอย่างไรล่ะ ไม่ให้สินค้าที่เราทำออกมาเนี่ย มันเหมือนกับสินค้าในท้องตลาดมากจนเกินไป เขาก็เลยนี่ครับเกิดไอเดียออกมา ไม่ใช่หมูกรอบนะคุณผู้ชม <laughs> เกิดไอเดียออกมาเป็นเส้นบะหมี่เห็ดครับ และเส้นบะหมี่เห็ดอบแห้ง แม่ เหมือนกับเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ขายในท้องตลาดนั่นล่ะ เราหยุดแล้วกลับมาทบทวนกับตัวเอง คิดและพัฒนาสินค้าใหม่จนได้เส้นก๋วยเตี๋ยว สังเกตจากคนสมัยก่อนนะฮะในหมู่บ้านเขาก็จะทำแบบขนมจีนโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะแยะเลย เขาก็ทำกันได้เลย ทำไมเราถึงจะทำเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ อันนี้ในมุมมองการตลาดเนี่ยเขามีอยู่แล้ว ในส่วนของฟาร์มเห็ดนู่นนี่นั่นก็มีอยู่แล้วนะครับ เขาก็อยากเปิดเป็นร้านอาหารสักร้านหนึ่ง แต่จะขาย อาหารตามสั่งก็คงจะไม่โดดเด่น บังเอิญคุณแม่มีสูตรของเรื่องของน้ำก๋วยเตี๋ยวคุณผู้ชม และก็คนเนี่ยนิยมกินกันหนึ่งในนั้นคือผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก เขาก็เลยพัฒนาเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเห็ด ศึกษาหลายช่องทางมาก YouTube ยังคงอยู่นะ เออ ต้องขอบคุณ YouTube นะเนี่ย แล้วก็รวมถึง โชคดีครับ ที่ได้ มีความรู้มีภูมิปัญญาทางป่าชาวบ้านอยู่บ้าง เขาก็ลองผิดลองถูกมานะครับ พอได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดจากการบอกกันแบบปากต่อปาก ก็เลยทำให้มีลูกค้าเนี่ยรู้จักเพิ่มมากขึ้นนะฮะ โดยเขาบอกว่าได้ขึ้นป้ายหน้าร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นเห็ดคนรักสุขภาพ ผ่านมาเส้นนี้ต้องแวะเข้ามากินแล้วก็ชื่นชอบ ก็เลยเกิดการบอกต่อปากต่อปาก เขาขายดีขึ้นแบบ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลย นะฮะ มีคนอยากจะสั่งเส้นก๋วยเตี๋ยวของเขาเนี่ยกลับไปกินกลับไปทำเองที่ต่างจังหวัดด้วย ในส่วนของคนกรุงเทพเนี่ยก็แวะเข้าไปชิมกันนะฮะไปชื่นชอบกันเยอะแยะมากมาย ไปกินแล้วก็ซื้อกลับไปฝากลูกๆหลานๆสรุปชอบฮะ ชื่นชอบมาก มีหลายคนที่เปลี่ยนจากการกินบะหมี่สำเร็จรูปเป็นอาจินเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนมากิน เส้นเห็ดอบแห้ง รวมถึงร้านอาหารและก็ก๋วยเตี๋ยวที่มีการสั่งเส้นเห็ดอบแห้งนำไปใช้ในการทำอาหารขายหน้าร้านของเขาด้วยนะฮะเพื่อดึงดูดลูกค้าที่ชื่นชอบเมนูเพื่อสุขภาพ โดยเส้นแห้งหนึ่งห่อครับคุณผู้ชม ราคาเพียงแค่ สามสิบเก้า บาท แต่เดี๋ยวก่อนนะ สามสิบเก้า บาทหนึ่งห่อเนี่ยสามารถทำอาหารหรือทำก๋วยเตี๋ยวได้สองชามครับ สองชามนะ อันนี้เป็นจังหวะดีเลยนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เขาเปิดศูนย์บ่มเพาะให้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่นำแผนธุรกิจไปประกวด เขาก็เลยใช้โอกาสนี้นำโมเดลเส้นก๋วยเตี๋ยว ที่เป็นเห็ดเนี่ยนะครับเข้าประกวด การประกวดในครั้งนั้นก็สามารถคว้ารางวัลที่หนึ่งมาได้สำเร็จครับเข้าโครงการทั้งหมดสองปีด้วยกันมีทีมมาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์จนได้สูตรมาตรฐานโดยใช้อัตราแป้งหนึ่งกิโลกรัมต่อเห็ดหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะฮะประกอบด้วยเห็ดสามชนิดคือ เห็ดนางรมทอง เห็ดนางนวลชมพูและเห็ดนางฟ้าภูฐาน ทำให้เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับนุ่มเหนียวมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์และได้พัฒนาเป็นก๋วยเตี๋ยวอบแห้งขออภัยฮะก๋วยเตี๋ยวเห็ดอบแห้งซึ่งเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยก็เป็นการพัฒนาสินค้านะครับต้องลงทุนเยอะนิดนึงเป็นอุตสาหกรรมที่โรงงานเนี่ยมีมาตรฐานได้รับอย.ก็สามารถขายได้ทั่วประเทศแต่ละเดือนสามารถผลิตได้ สามพัน ซองครับคุณผู้ชม ซึ่งในตอนนี้ก็มีขายแล้วนะฮะที่ท็อปมาร์เก็ตเอ่ยสาขาสุรินทร์และก็อุบลราชธานีรวมไปถึงช่องทางทางออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook นะฮะให้ไปนิดนึงเนาะบะหมี่เส้นเห็ดอบแห้งตราฮักธม by ฟาร์มลุงคุณลุงกะทิ นะฮะชื่อ Facebook นะฮะ ซองละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับอือหือคุณถ้าดูขั้นตอนการผลิตรวมถึงภาพเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นว่า เจ้าเส้น เส้นก๋วยเตี๋ยวเห็ดเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาหารได้เยอะแยะมากมายหลายเมนูเลยนะครับ ประโยชน์จากเห็ดมีด้วยคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากเห็ดไฟเบอร์นะฮะมีไขมันต่ำเพราะว่าเขาใช้กระบวนการอบแห้งครับเรียกว่าประโยชน์มากมายจริงๆสำหรับเห็ดนะครับผมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจออกมาทำเกษตรแบบมีรูปแบบ ในแบบของเทคโนโลยีทางด้านของความรู้นวัตกรรมต่างๆนะฮะแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าทางเกษตร ช่วยทำให้คนรุ่นใหม่ที่หันหลังให้เมืองหลวงกลับมาบ้านเกิดนะครับทำการเกษตรก็ เป็นการเติบโตและก็สร้างรายได้อย่างยั่งยืนและก็มั่นคงอย่างที่พวกเขาต้องการนะฮะและที่สำคัญ ยังดูแลครอบครัวได้ด้วยและดูแลคนที่รักอย่างใกล้ชิดนะฮะไม่ต้องทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดและก็ครอบครัวไปทำงานในเมืองอีกต่อไป อันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมครับที่รักสุขภาพก็สามารถสั่งซื้อกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หรือทาง Facebook นะครับขึ้นให้หน้าจออยู่แล้วบะหมี่เส้นเห็ดอบแห้งตราฮักธมบายฟาร์มคุณลุงกะทิ ฝากอุดหนุนสินค้าของคนไทยด้วยละกันนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับผู้ประกอบการที่กำลังชมอยู่ตอนนี้สนใจอยากจะเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายสินค้าของคุณในช่วงของไทยไทยมาร์เก็ตของเรา คุณผู้ชมก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับหรือโทรเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า เก้า หรือส่งข้อมูลเข้ามาที่ช่องทางของไทยไทยมาร์เก็ตทุกๆช่องทางเลยนะครับ